สวัสดีครับ มาอยู่กับผมคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้มาแก้โตนะครับผม ใส่ตุ้มกุ้ง <laughs> ใส่ตุ้มกุ้งสองตุ้ม มื้อนี้ก็มื้อปีใหม่ มื้อดี มื้อสันวันดี สั่นตัว แต่ว่าสิใส่ตุ้มใหญ่อยู่นี่ กินนั่นก็ได้อ้วน เดี๋ยวก่อนอื่น เราต้องลงน้ำเพื่อกอหญ้า โอ้ คือเย็นแท้วะ คำว่าใส่พื้นน่ะ มันบ่ถือตัว โอเค โอ้ ปลาค่อ กะจักสิเข้าบ่เข้า หญ้าหลายเกินนะครับผม ทางใต้ เปลี่ยนใส่ตุ้มน้อยเอา เดี๋ยวเราถ้าไปลุ้นกันมื้ออื่น เดี๋ยวอีกตุ้มหนึ่งเราจะใส่ทางพุ้น ไป ตามมา ถ้าบ่อยู่อัน ถ้าบ่ลงพื้นกะบ่ถือกุ้งก็ได้ โอ้ย หม่องนี้ลึกไปจักหน่อยนึง โอเค ลงไหม เอา นี่ละ <laughs> ใส่นี่ละ ใส่ยากสา น้ำมันได้แห้งคัก เย้ ไป โอเคครับ พี่น้อง ไปลุ้นกัน มื้ออื่นเช้าว่าจะเป็นจั่งใด ไปครับผม สวัสดีครับ ตอนเช้านะครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับผมพี่น้อง กะเป็นเวลาช่วงเช้าๆ 6 โมงครับผม 6 โมงกว่าๆ ที่ 7 โมงนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะครับว่ามันสิได้บ่นะครับ ที่เราใส่ตูบไปเมื่อวานสองตุ่มนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวใส่ตุ่มไว้ประมาณสองตุ่ม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่ามันสิได้บ่เนาะครับเนาะ โอ้ย ผมก็สิเอาไม้เนี่ยเคลียร์ขึ้นมาครับผม เพราะว่าน้ำมันเย็น ผมใส่ถุงเท้ามาพร้อมอะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่ามันสิได้บ่นะครับ ว่า แล้วนั่นที่ผมว่ามันสิบ่ได้ก็คือ มันบ่ลงครับผม มันบ่ลงพื้นพี่น้อง มันบ่ลงพื้น ตุ่มอะบ่ลงพื้น เพราะว่า เนี่ย มันก็ได้อยู่ตัวสองตัวหนึ่งพี่น้อง ผมว่าสิบ่ได้อีกแล้วคืนนี่ เพราะว่า เนี่ย มันเข้าอยู่นี่ ถ้าแบบ ถ้าตุ่มมันลงขี้ดินนะครับผม แล้วมันวางลงขี้ดินบ่ได้แหม มันแบบ โอ้โห สิว่าจั่งใดวะ มันเกี่ยวออกก็เกี่ยวออกอยู่เด้อครับผม แต่ว่าข้างล่างมันออกบ่เบิดหญ้า มันน้ำต้องลดลงไปอีกจักหน่อยครับผม ให้หญ้ามันอยู่บนพื้น คันตุ่มมันอยู่ คันตุ่มมันตั้งอันเนี่ย ผมว่าเข้าดีแน่นอน โอ้ อันนี้ลงไปจั่งใดวะ เดี๋ยวขึ้นมาได้ ลงลึกซะด้วย ม่วนข่อยเลยตกสาซะละ <laughs> ม่วนข่อยเลยตกสาซะละ โอ้ อึ๊บ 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 อันนี้ ดีนะ อันนี้มันยาวอยู่นี่ ขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง เอาขึ้นมาเบิ่งกันว่าได้ปะ โอ้ ตัวนี้ขาด ตุ่มหลุด ตุ่มขาด โอ้ กุ้งมันตัวใหญ่ๆ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวผมเอาไปรวมกันก่อน โอ้ กุ้งมันจะตัวใหญ่ๆ เสียดาย ขาดซ้ำ ตุ่มขาด ถ้ามันลงพื้นเนี่ย ได้กุ้งแน่นอนครับผมพี่น้อง คลิปนี้ แต่ว่ามันบ่ลงแหม เดี๋ยวผมไปเบิ่งครับผม นี่ครับผม กุ้ง เห็นปะ นี่ ตัวกุ้งครับผม นั่นนะ เต้นได้แนวอยู่ ตุ่มมันขาดครับผม ปลาซิวกับเข้าบัด นี่ เห็นปะพี่น้อง นี่ เต้นแนวๆ แนวๆ อยู่นี่ครับ นี่ นี่ เต้นแนวๆ แนวๆ อยู่ มันนั่น นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ โอ้ย พี่น้อง นั่นแหละครับผม เข้าอยู่เด้ครับผมพี่น้อง แต่ว่าก็ตุ่มขาด คันมาลงพื้นดีๆ อะ 100 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ได้หลายแน่ครับผมพี่น้อง ได้หลายแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ผมการันตี ได้หลายแท้ ได้หลายแท้ ถ้ามันนั่นลงพื้นดีๆ อันนี้มันบ่ลง ข้างล่างมันเป็น ยังเป็นตอหญ้าที่แบบ ตอหญ้าไอ้อยู่นำสายนะครับผม เฮาวางตุ่มลงไปมันบ่ลงถึงพื้นครับผม เขี่ยออกก็บ่เบิดนะครับพี่น้อง แย่ๆๆ แล้วตุ่มมันลอยมันก็บ่ถืกดีบาดนี้ และฝั่งทางพุ้นก็ใส่บ่ได้ครับผม ฝั่งทางพุ้นใส่บ่ได้คือกัน เพราะว่ามันก็เป็นอันหญ้าอันนี้ไปเบิดครับผม เห็นบ่ มันเป็นหญ้าอันแบบนี้ไปเบิดครับผมนี่ อ้อมสาแล้วครับผมนี่ เป็นหญ้าที่แบบหญ้าหวายบ่นี่ ยาวเป็นยาวครับผมนี่ อู้ ฮอดผมนะครับผมพี่น้อง นั่นแหละครับผมพี่น้อง กะรอบแก้ตัวก็คือเก่าครับผม ได้อยู่พี่น้อง ได้หลายกว่าเก่าอยู่ แต่ว่าก็บ่พอกินดอก <laughs> เพราะว่ามันนั่น ตุ่มมันบ่ลงขี้ดินครับผม เข้าฮอดปลาซิว โอ้ แต่ว่าอาหารเหยื่ออาหารที่เฮ็ดเองนี่สุดยอด ถือว่าคุ้มครับผม นั่นแหละครับผม EP นี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพ้อกัน EP หน้านะครับผม ว่าสิเฮ็ดหยังครับผม EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม มื้อนี้ก็สิกินมาม่าคือเก่าล่ะครับผม เพราะว่ากุ้งบ่ได้ <laughs> ไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย